มาเรื่องแล้วครับ ล่าสุดนี้โลกกำลังจับตาดูความตึงเครียดครั้งใหม่ในทะเลแคริบเบียน ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับโจรสลัด แต่เกี่ยวข้องกับมหาอำนาจของโลกอย่างสหรัฐอเมริกา และประเทศที่มีน้ำมันสำรองใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเวเนซุเอลา ลองนึกภาพนะครับ เกิดอะไรขึ้นเมื่อสหรัฐตัดสินใจใช้เครื่องบินรบล่องหน F-35 Lightning II ซึ่งเป็นเครื่องบินรบที่แพงที่สุดและทันสมัยที่สุดในโลก ไปไล่ล่าเรือขนยาเสพติด นี่คือการปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดจริงหรือ หรือเป็นแค่ฉากบังหน้าของการเปิดฉากสงครามครั้งใหญ่เพื่อชิงสิ่งที่ใหญ่กว่า นั่นคือน้ำมันดิบที่มีปริมาณสำรองที่ใหญ่ที่สุดในโลก การปะทะที่เริ่มจากข้ออ้างเรื่องยาเสพติดนี้กำลังส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงตลาดทองคำและราคาน้ำมันทั่วโลก และหากแผนของสหรัฐสำเร็จ มันจะเปลี่ยนระเบียบโลกด้านพลังงานไปตลอดกาล เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังอย่างเจาะลึกว่า เบื้องหลังการใช้กำลังทางทหารที่เกินกว่าเหตุนี้ มีอะไรซ่อนอยู่บ้าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Economic Live ที่จะมาพูดถึงการเงินและเศรษฐกิจ พบกับผมแอดคิม วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่สุดที่ทั่วโลกกำลังจับตามอง นั่นคือ แผนการของสหรัฐในการแทรกแซงเวเนซุเอลา ซึ่งหากพลาดพลั้งอาจส่งผลกระทบต่อราคาทองคำและราคาน้ำมันไปอีกหลายปี เรามาดูข้อเท็จจริงล่าสุดที่เกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนกันยายน 2568 กันก่อนนะครับ รัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ยกระดับปฏิบัติการทางทหารในทะเลแคริบเบียนอย่างมีนัยสำคัญอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ กองทัพสหรัฐได้เปิดฉากโจมตีเรือลำหนึ่งที่อ้างว่าเป็นเรือขนยาเสพติดที่มาจากเวเนซุเอลาอย่างรุนแรงทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 11 ราย แต่สิ่งที่ทำให้ความตึงเครียดนี้พุ่งสูงขึ้น จนกลายเป็นประเด็นระดับโลกคือ การตัดสินใจส่งฝูงบินขับไล่ล่องหน F-35 Lightning II เข้าไปประจำการในภูมิภาค เพื่อสนับสนุนภารกิจปราบปรามยาเสพติดนี้ โอ้โห นี่คือเครื่องบินรบที่ล้ำหน้าและมีราคาสูงที่สุดในโลก ถูกนำมาใช้ในภารกิจที่ดูเหมือนจะเป็นงานของหน่วยยามฝั่ง หรือหน่วยตำรวจปราบปรามยาเสพติดเท่านั้น นอกจากการใช้กำลังทางทหารแล้ว สหรัฐยังคงใช้มาตรการกดดันทางกฎหมายและการเงินอย่างหนัก โดยมีการตั้งรางวัลนำจับผู้นำเวเนซุเอลา ประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโร สูงถึง 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1.6 พันล้านบาท พร้อมกับกล่าวหาอย่างรุนแรงว่า มาดูโรเป็นหัวหน้าของรัฐค้ายาเสพติด หรือ narco state ทางด้านการตอบโต้ของเวเนซุเอลาก็ร้อนแรงไม่แพ้กันครับ ประธานาธิบดีมาดูโรได้ออกมาประณามการกระทำของสหรัฐทันที โดยกล่าวหาว่าการปราบยาเสพติดนี้เป็นเพียงข้ออ้างเพื่อรุกรานประเทศของตน และพวกเขาไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆ แต่ได้แสดงการตอบโต้เชิงยั่วยุอย่างเป็นรูปธรรม เช่น การส่งเครื่องบินรบ F-16 ของเวเนซุเอลาบินโฉบเข้าไปใกล้เรือพิฆาตของสหรัฐในทะเลแคริบเบียน นี่คือการตอบโต้เชิงยั่วยุอย่างเป็นรูปธรรม ความตึงเครียดตรงนี้มันสร้างความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุทางทหาร หรือ miscalculation risk สูงมากครับ การที่ F-16 บินโฉบใกล้เรือพิฆาตของสหรัฐไม่ใช่การรบที่จริงจัง แต่เป็นการลองเชิงที่อันตรายอย่างยิ่ง ถ้าเกิดความผิดพลาดในการสื่อสารหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดตัดสินใจยิงตอบโต้ขึ้นมา อาจนำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบโดยที่ทั้งสองฝ่ายอาจจะไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้น การตอบโต้ของมาดูโรแสดงให้เห็นว่า เขาพร้อมที่จะเสี่ยงเพื่อรักษาอำนาจไว้ เพราะเขารู้ดีว่าการแทรกแซงทางทหารโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน ย่อมถูกประณามว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ ดังนั้นคำถามสำคัญจึงไม่ใช่ว่า สหรัฐกำลังทำอะไร แต่คือทำไมสหรัฐถึงต้องทำขนาดนี้ นักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์ทั่วโลกต่างมองว่า ปฏิบัติการในทะเลแคริบเบียนครั้งนี้ มีเป้าหมายที่ซับซ้อนและลึกซึ้งกว่าแค่การจับกุมผู้ค้ายาเสพติดอย่างแน่นอน กูรูด้านการทหารจาก CSIS ได้ตั้งคำถามสำคัญทันทีที่ปฏิบัติการเริ่มขึ้นว่า Is this counter narcotics operation a cover for an attack on Venezuela? ปฏิบัติการปราบยาเสพติดนี้ เป็นฉากบังหน้าเพื่อโจมตีเวเนซุเอลาหรือไม่ ดรฮาวแบรนส์คือผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์จากมหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์ได้ชี้ประเด็นสำคัญว่าฝ่ายบริหารของทรัมป์กำลังเบลอเส้นแบ่งระหว่างปฏิบัติการตำรวจกับปฏิบัติการทางทหาร การใช้เครื่องบินรบ F-35 ที่มีราคาลำละเกือบ 3,000 ล้านบาท ไปปราบปรามแก๊งค้ายาเสพติด คือการสร้างบรรทัดฐานใหม่ที่อันตราย เพื่อนๆลองนึกภาพนะครับ การใช้เครื่องบินรบล่องหน F-35 ไปไล่ล่าเรือประมงดัดแปลงที่ขนยาเสพติด มันเหมือนกับการใช้ค้อนปอนด์หรือ sledgehammer เพื่อฆ่ายุงตัวเดียวเลยนะครับ มันเกินกว่าเหตุผลทางยุทธวิธีไปมาก นักวิเคราะห์มองว่า F-35 ไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจับกุม แต่มีวัตถุประสงค์สูงสุดในการส่งสัญญาณถึงรัฐบาลมาดูโร สัญญาณนี้คือการข่มขู่หรือ coercion tool F-35 แสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายที่มีการป้องกันสูงในประเทศเวเนซุเอลาได้ โดยไม่ต้องเสี่ยงกับระบบต่อต้านอากาศยานที่ทันสมัยของเวเนซุเอลา การยกระดับความตึงเครียดจากระดับตำรวจเศรษฐกิจ ไปสู่การกดดันทางทหารโดยตรง หรือ military pressure campaign นี้ เป็นการบอกให้มาดูโรรับรู้ว่า เราสามารถเข้ามาถึงตัวคุณได้ทุกเมื่อ นี่คือการใช้ปฏิบัติการทางทหารเพื่อกดดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองโดยอ้อม หากการปราบยาเสพติดไม่ใช่เหตุผลหลัก แล้วอะไรคือเป้าหมายที่คุ้มค่ากับการเสี่ยงทำสงคราม คำตอบนี้ชัดเจนจากปากของดรซีราชาโมฮัม ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งวิเคราะห์ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของสหรัฐในเวเนซุเอลาคือ น้ำมันและการเปลี่ยนระบบหรือ regime change การกล่าวหาเรื่องยาเสพติดเป็นเพียงข้ออ้าง ที่ใช้สร้างความชอบธรรมให้กับการแทรกแซงทางทหารตามแบบแผนประวัติศาสตร์ เวเนซุเอลาไม่ใช่แค่ประเทศที่มีน้ำมัน แต่เป็นประเทศที่ครอบครองขุมทรัพย์ทองดำที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีปริมาณน้ำมันสำรองที่พิสูจน์แล้ว หรือ proven reserves มากที่สุดในโลกนั้นปี 2566 อยู่ที่ 303 พันล้านบาร์เรล หรือ 303 BB ตัวเลขนี้มากกว่าของซาอุดิอาระเบียที่อยู่ในอันดับ 2 267.2 BB และมากกว่าของสหรัฐเองถึงกว่า 5 เท่า ทำไมน้ำมันนี้ถึงมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ต่อสหรัฐ เพราะน้ำมันดิบหนักหรือ Heavy Crude ของเวเนซุเอลา มีคุณสมบัติพิเศษที่เข้ากันได้ดีกับโรงกลั่นน้ำมันขั้นสูงของสหรัฐในบริเวณอ่าวเม็กซิโก การที่สหรัฐดำเนินการคว่ำบาตรอย่างต่อเนื่อง โดยแช่แข็งทรัพย์สินของบริษัทน้ำมันแห่งชาติเวเนซุเอลาหรือ PDVSA ที่อยู่ในสหรัฐ มูลค่าประมาณ 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2.3 แสนล้านบาท ทำให้สหรัฐสูญเสียความยืดหยุ่นทางพลังงาน เวเนซุเอลาจึงเหมือนกับกล่องสมบัติทองดำที่มีประตูถูกล็อกโดยรัฐบาลที่ต่อต้านสหรัฐ การกล่าวหาเรื่องยาเสพติด จึงเปรียบเสมือนการหากุญแจที่ชอบธรรมตามกฎหมายเพื่อไปพังประตูเข้ากล่องสมบัติใบนี้ การเปลี่ยนระบบการปกครองไปสู่รัฐบาลที่เป็นมิตรกับสหรัฐ จะทำให้ 303 พันล้านบาร์เรลนี้ กลับเข้าสู่ตลาดโลก และไหลตรงไปยังโรงกลั่นของสหรัฐ ซึ่งจะช่วยบรรเทาปัญหาด้านราคาพลังงานและเสถียรภาพทางเศรษฐกิจภายในสหรัฐเองได้ เราต้องไม่ลืมว่าสหรัฐมีประวัติศาสตร์ยาวนานในการแทรกแซงการเปลี่ยนระบบในละตินอเมริกา ภายใต้ข้ออ้างต่างๆ ตั้งแต่การต่อต้านคอมมิวนิสต์ในอดีต และในยุคปัจจุบัน ข้ออ้างเรื่อง Narco State หรือ Counter Terrorism ก็ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยในการทำภารกิจเดิม
อย่างไรก็ตามเวเนซุเอลาไม่ใช่เป้าหมายที่โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วครับ สถานการณ์มีความซับซ้อน เพราะเวเนซุเอลามีพันธมิตรทางยุทธศาสตร์คือรัสเซียและจีน คอยให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง สำหรับรัสเซียพวกเขาได้เพิ่มการปรากฏตัวทางทหารในภูมิภาคนี้มาโดยตลอด โดยเคยส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดที่สามารถบรรทุกนิวเคลียร์ได้มายังเวเนซุเอลาในปี 2018 ซึ่งนี่คือการส่งสัญญาณเตือนไปถึงสหรัฐว่าเวเนซุเอลาอยู่ในขอบเขตอิทธิพลที่รัสเซียสนใจ นอกจากนี้เวเนซุเอลายังได้ติดตั้งระบบต่อต้านอากาศยานที่ซับซ้อนอย่าง S-300 Missile Systems ซึ่งเป็นอาวุธที่ผลิตและได้รับการสนับสนุนทางเทคนิคจากรัสเซีย การสนับสนุนทางทหารแก่เวเนซุเอลานี้เป็นส่วนหนึ่งของ Primakov Doctrine ของรัสเซีย ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อตอบโต้การขยายอิทธิพลของสหรัฐในยุโรปตะวันออก เป็นการแลกหมัดทางภูมิรัฐศาสตร์ ส่วนจีนเองก็มีความสัมพันธ์ทางทหารที่แข็งแกร่งกับเวเนซุเอลาในทุกเหล่าทัพผ่านกรอบความร่วมมือทวิภาคี การที่รัสเซียและจีนให้การสนับสนุนเช่นนี้ทำให้การโจมตีเวเนซุเอลาเต็มรูปแบบไม่ใช่ภารกิจง่ายๆ และกลายเป็นความเสี่ยงระดับโลกหรือ global risk ครับ การมีระบบ S-300 และการสนับสนุนทางเทคนิคจากรัสเซีย หมายความว่าต้นทุนของการบุกรุกโดยสหรัฐนั้น สูงเกินกว่าที่จะรับได้ unacceptable cost ดังนั้นปฏิบัติการของสหรัฐจึงต้องจำกัดตัวเองอยู่แค่ในรูปแบบการข่มขู่ และปฏิบัติการลับ หรือ Special Operations มากกว่าการเสี่ยงเปิดศึกเต็มรูปแบบ ที่อาจนำไปสู่การปะทะโดยตรงกับกองกำลังที่ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียในทะเลแคริบเบียน สหรัฐกำลังเดิมพันว่าแรงกดดันเหล่านี้จะทำให้ระบอบมาดูโรล่มสลายจากภายในมากกว่าการบุกโจมตี ความตึงเครียดทั้งหมดนี้ย่อมส่งผลกระทบต่อตลาดการเงินโลกโดยตรง สำหรับตลาดน้ำมันแม้ว่าปัจจุบันการผลิตน้ำมันของเวเนซุเอลาจะลดลงมากเนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจและการคว่ำบาตรเหลือเกือบ 1 ล้านบาร์เรลต่อวัน จากที่เคยทำได้ 4.5 ล้านบาร์เรล แต่ความขัดแย้งที่เพิ่มขึ้นทำให้ตลาดกังวลเรื่องอุปทานอย่างรุนแรง ในช่วงที่ความตึงเครียดสูงในเดือนกันยายน พศ 2565 ราคาน้ำมันดิบ WTI พุ่งขึ้นเกือบ 2%แต่ระดับสูงสุดในรอบ 7 สัปดาห์ทันที ในแสดงให้เห็นว่าตราบใดที่ 330,000 ล้านบาร์เรลนี้ ยังอยู่ในมือของรัฐบาลที่สหรัฐต่อต้าน ตลาดโลกก็จะยังคงมีความกังวลเรื่องการขาดแคลนในระยะยาว ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นให้ราคาน้ำมันมี risk premium อยู่เสมอ และสำหรับนักลงทุนทองคำอย่างพวกเรา เมื่อความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะการใช้กำลังทางทหารในพื้นที่ผลิตพลังงานสำคัญ ทองคำจะถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยสูงสุด ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ทองคำสปอตมีการซื้อขายในระดับสูง ใกล้ 3,740.31 ออนซ์ต่อทรอยออนซ์ เมื่อโลกเข้าสู่หมวดสงครามหรือความขัดแย้ง ความผันผวนจะกัดกินทุกอย่าง แต่ทองคำก็เหมือนเสื้อเกราะกันกระสุนทางการเงิน ที่จะทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์ในการป้องกันความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนของระเบียบโลกที่กำลังสั่นคลอน เรื่องนี้ไม่ได้สะท้อนแค่เรื่องน้ำมันเท่านั้นครับ แต่สะท้อนให้เห็นถึงการที่สหรัฐกำลังสร้างบรรทัดฐานใหม่ที่อันตรายในการใช้กำลังทางทหาร การใช้ปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด หรือต่อต้านการก่อการร้ายเป็นเพียงฉากบังหน้า เพื่อให้เป้าหมายทางเศรษฐกิจ น้ำมัน และเป้าหมายทางการเมืองคือการเปลี่ยนระบอบ ถูกนำมาใช้เป็นเหตุผลในการใช้กำลังทางทหาร การใช้อำนาจสูงสุดของกองทัพสหรัฐ เพื่อกำจัดคู่แข่งทางการเมืองในประเทศอื่น ภายใต้ข้อกล่าวหาเรื่องอาชญากรรม โดยสังเกตจากการตั้งรางวัลนำจับ 50 ล้านดอลลาร์ เป็นการกัดเซาะกฎหมายอินตาก้ามหากระหะพรางอย่างร้ายแรงครับ เพราะมันเปิดช่องให้ประเทศมหาอำนาจอื่น ใช้ข้ออ้างเดียวกันนี้ในการแทรกแซงเพื่อนบ้านของตนเองได้ในอนาคต นี่ไม่ใช่การไต่สวนทรราชอาชญากรรมครับ ไม่ใช่การโชว์พลังทางทหารข้ามประเทศในสงครามโลกครั้งที่ 3 นี่คือการเปลี่ยนแปลงการเดินเกมของโลก นี่คือการรื้อกระดานและกำหนดกติกาใหม่ กติกานั้นคือการใช้กฎหมายในประเทศ เพื่อจัดการกับทั้งคนที่เป็นคู่แข่งทางการเมือง และเป็นสินทรัพย์ที่ประเทศของเราต้องการกลับมาด้วย ซึ่งเป็นการฟ้องด้วยเหตุผลทางการเมืองและทางเศรษฐกิจ แต่ป้าประคมประตาอย่างจับไปที่เบ้มโป้มหรือ F-35 กำลังชื่อจางความถูกต้องในการใช้อำนาจด้านทหารของโลกใบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งสิ่งนี้จะส่งผลกระทบกับการเล่นกลยุทธ์ภูมิรัฐศาสตร์ของแต่ละฝ่ายต่อมา สรุปทั้งหมดนะครับสำหรับเพื่อนนักลงทุน ประเด็นร้อนแรงในเวเนซุเอลามีใจความสำคัญอยู่ 4 ข้อที่ต้องจำให้ขึ้นใจ 1. ความตึงเครียดในทะเลแคริบเบียนนี้ไม่ได้เกี่ยวกับยาเสพติดเป็นหลัก แต่คือการยึดคืนน้ำมันสำรองมหาศาล 330,000 ล้านบาร์เรลที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อป้อนเข้าสู่ระบบโรงกลั่นของสหรัฐ 2. การใช้เครื่องบินรบ F-35 ที่มีราคาแพงลิบลิ่วในภารกิจปราบปรามยาเสพติด เป็นสัญญาณอันตรายว่าสหรัฐพร้อมที่จะสร้างบรรทัดฐานใหม่ ในการแทรกแซงกิจการภายในของรัฐอื่น โดยเบลอเส้นแบ่งระหว่างปฏิบัติการตำรวจและสงคราม 3. การปะทะครั้งนี้มีความเสี่ยงที่จะบานปลาย เพราะเวเนซุเอลามีการป้องกันที่ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซีย เช่น ระบบต่อต้านอากาศยาน 300 และการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดเข้าพื้นที่ทำให้สหรัฐต้องจำกัดปฏิบัติการในรูปแบบของการข่มขู่เท่านั้น 4. สำหรับนักลงทุน ตราบใดที่ความขัดแย้งยังคงอยู่ อุปทานน้ำมันยังคงมีความไม่แน่นอนสูง ซึ่งจะสร้าง risk premium ให้กับตลาดพลังงาน ดังนั้นทองคำยังคงทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง hedging ที่ดีที่สุด ในการรับมือกับความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์และสงครามโลกที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งขึ้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดคิมคนนี้ต้องขออภัย ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา แอดคิมจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @KimPropertyLife สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ